Come on Suki. เอาเกือกลงไป เกือกลงไป มื้ออื่นสิได้พาไปอาบน้ำบัดนี้ เอามุด มุด อาบน้ำมื้ออื่นนัดเขาไว้ไปอาบน้ำ Suki, come in. It's too hot. Come on. Let's go. Sorry. I'm sorry. Come on. Open the door, Shibu. Come, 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 come. Go. เยอะมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะมื้อนี้สาวอุดรได้ หนวดปลาหมึกลวกนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผักนี่ก็มีบักแตงอยู่เด้ แต่ว่าบ่ได้ปาดนะคะขี้คร้านปาด ไอเราก็มีผักกระถินอ่อนนะคะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดราดนี่แซ่บๆอันนี้เขาเขาแรงนะคะ เขาแรง Babe, can you take this away from me? Thank you. Suki, she's hot. นี่ผักขาอ่อนๆนะคะ ที่แรกว่าสิตำหนวดปลาหมึกก็เลยไปเก็บผักขากับยอดกระถินอ่อนบัดนี้ ไอ้ว่าสิตำหนวดปลาหมึกใส่บักฮุงนะคะบัดนี้คิดไปคิดมามือซอยบักฮุงลำบาก นี่ค่ะทุกคน มาเด้อแซ่บๆมือสาวอุดรเป็นหยังวะติเล่าเท้าความก่อน สาวอุดรไปตกอีปูนะคะสาวอุดรกับพี่ม่อนไปตกอีปูบาดนี้ไปเมิดมื้อล่ะ แต่ว่าหม้องสุดท้ายพากันจอดเล่นว่าสิเล่นน้ำทะเลว่าซั้นบาดนี้ไอ้สาวอุดรไปปีนโขดหิน แล้วโขดหินน่ะ มันมื่นสาวอุดรใส่เกิบบ่ถูกอันนะ ใส่เกิบมีเกิบสำหรับเล่นน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่นะคะ เสร็จแล้วในในหอยทะเลน่ะน้ำมันลงแม่นบ่สาวอุดรก็ปีนขึ้นไปเทิงโขดหินบัดนี้มันมื่นน่ะบัดนี้ไอ้ตรงโขดหินน่ะตารางแล้วก็นำโขดหินน่ะ มันก็จะมีแต่เปลือกหอยนางรมบัดนี้สาวอุดรก็เลยล้มรองเท้ามันพลิกล้มแล้วก็มื่นลงไป แล้วก็เอาใช้มือนี่ปกปกเจ้าของไว้นะคะล้มลงไปจากโขดหินบัดนี้คางก็ช้ำหินบาด เป <coughs> ลือกหอยนางรมบาด อันตรงเนี้ยตัดตรงเนี้ยโชคดีนะบ่ตัดไอ้ตรงเส้นเอ็นนะคะ มันตัดเฉียงมาจั่งซี้แล้วก็ไขไอ้ทิชชู่ออกมานะคะ แล้วก็เย็บหกเข็มนะคะทุกคน แล้วก็มือก็จะเป็นแผลจั่งซี้ล่ะเนี่ย แล้วคางก็สิเขียว <laughs> ตอนนี้ก็เลยต้องพักงานก่อนนะคะ มาบ่เป็นหยังนักรบย่อมมีบาดแผลนะคะทุกคน โอ๊ยสุกี้เอาหางเจ้าออกไปบ้างมากรุบกรุบกริบกริบน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ <laughs> ตวนไงขานซอยตอนหน่อยอื้อหือบ่ทันได้ซิมเลยเผ็ดบ่เผ็ด อืม บ่เผ็ด กระถินอ่อน อืม จักหน่อยจักหน่อย <laughs> อันนี้อ่อนแท้มา มื้อนี้มื้อเท่าใดล่ะ มื้อ เกิดเหตุการณ์วันจันทร์นะคะ มื้อนี้วันพุธ เอฟเอฟ ไปตกอีปูม่วนม่วนนะทุกคน ไปทุกอาทิตย์ สาวอุดรไปทุกอาทิตย์จนดำจนแหลมอะ แต่ว่ามันก็ม่วน ตกมาก็บ่ค่อยได้กินดอก อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่ตกหิน คางเขียวนี่ ได้หลาย พี่มนต์เพิ่นตกได้หลาย อืม หยาบแหน่จักหน่อย อันนี้อ่อน จี๊ดจ๊าด หัวหัวคางเจ้าของ เย็บตั้งหกเข็มแหม แต่ว่าหมออะฉีดยาบาดกันบาดทะยักแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากินนะคะ ปลอดภัย ผักขาแล้วบัดนี้ เราสิมาตำว่าซั้น ลืมไปว่าซอยบักหุ่งยากลำบาก ค่อยค่อย อืม มาเด้อ เผ็ดคักเผ็ดแน่ สาวอุดรกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะคะ ก็กินได้อยู่ส่ำหนึ่ง ปกติกินเผ็ดได้น้อยกว่าอ้ายเจมส์ นำอั่น นำขานี่ นำขา นำหัวเข่า นำแขน เขียวนะคะ โอ้ เขียวแล้วก็ช้ำ นำขาไอ้เลือด เลือดไหล นำนิ้วอะ นิ้วเท้า พี่มนต์พากัน พากันรักษาพยาบาลกัน โอ๊ย บ่ล่ะ เดี๋ยวแผลไป อั่น ไปถอดไอ้ ไปตัดไหมแล้วก็สิไปใหม่ สิ้นเดือนว่าซั้น อืม เผ็ดมาก บักพริกนี่ ทีแรกบ่เผ็ดนะคะ กินไปกินมาเผ็ดบักคัก นัดเขาไว้ มื้อนี้พาไปฉีดยา แขนเจ็บๆนี่ล่ะพาไป ได้นัดเขาไว้แล้ว พาไปฉีดยา วัคซีน ว่าแต่เช้าเช้าพู้นน่ะ ทั้งสองตัว มื้ออื่นเห็นนัดร้านอาบน้ำแบบ ไปอาบน้ำ แต่กี้ไอ้ มื้อวานนัดเขามา มาเป็นรถโมบายมา อาบอยู่บ้านว่าซั้น ฮอดเวลานัดฮอดก็บ่มาเลยโทรนำ โทรนำ บอกว่า อีกสองชั่วโมง นัดเราช่วงเวลาบ่าย เที่ยงฮอดบ่ายสาม บ่ายสามยังบ่โผล่หนูโทรตาม สิมาบ่ รถตัดขนหมา อาบน้ำหมา เพิ่นว่า อีกสองชั่วโมงพู้นล่ะว่าซั้น ป๊าดว่า หนูก็เลยยกเลิก ก็เลยสิพาไปร้านหน้าปากซอย เขาเปิดใหม่ ถูกกว่ากันตั้งหลาย ซุกี้น่ะ เขามาตัดอยู่บ้าน อาบน้ำ แปรงขน ตัดเล็บ ร้อยเจ็ดสิบเหรียญ คูณสามสิบสองเบิ่ง อันนี้เขามาตัดอยู่บ้านมันจะแพงนิดนึงนะคะ อันนี้ยังบ่รวมทิปเด้ มื้ออื่น ไปตัดประมาณแปดสิบกว่าเหรียญ ถูกลงจากมาเกือบครึ่ง ครึ่ง สองตัวบัดนี้ นึกว่าไปตัด เออ มันไปตัดอยู่ร้านแล้ว แต่ว่าสุกี้เขาเฒ่าแล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากเอาเขาขึ้นรถ ถามว่าคือบ่เฮ็ดเองว่าติ ปกติหนูเฮ็ดเองแหละ แต่ว่าพักหลัง หนูปวดแอวอะ ขนสุกี้หนา ขนสุกี้หนาหนา เฮ็ดเทื่อใดสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง แอวหนูคดหมด แล้ว มันก็บ่ค่อยสะอาดคือเขาเฮ็ดเนาะ <laughs> มาค่ะทุกคน แซ่บ ไข่แขนมันไข่เดะนี่ แต่ว่ามันยุบแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังคงเขียวอยู่ แซ่บ อืม You หายใจแรงมากเลยคุณเจ๊ You breathing so hard. หืม แซ่บแห้งค่ะทุกคน เดี๋ยววันศุกร์นี้หนูก็จะกลับไปทำงานแล้วนะคะเจ้าของร้านว่าอยู่โอเคอยู่แม่นบ่ซั่น หนูบอกว่า โอเค แต่ว่าเฮ็ดเล็บเท้าบ่ได้นะ แต่ว่าทำเล็บนะคะ ทำเล็บลูกเท้าลูกค้าไม่ได้ทำได้แค่เล็บลูกทำได้แค่มือ เพราะว่ามันบ่สามารถยกเท้าลูกค้าได้ เจ้านายบอกว่า move move appointment เฮา มาฮอดไปวันศุกร์ อยากไปมื้อหน้าเนี่ย ยกเลิกแหน่ ไปกับคนอื่นแหน่ <laughs> ว่าไป เจ้าเจ้าของบ้านบอกว่า วันจันทร์เฮ็ดไว้บ่บ่เอ้ยวันศุกร์เฮ็ดไว้บ่บ่มูฟไปสุกๆเจ็ดไร่ว่าซั่นผมก็เลยบอกว่าโอเคเราเจอกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย